หมออยากให้ผู้ชมทุกคนลองนึกดูว่าคำว่าชีวิตที่ดีต้องประกอบไปด้วยอะไร อาจจะเป็นร่างกายที่แข็งแรง การเงินที่มั่นคง มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง หมอคิดว่าผู้ใหญ่ทุกคนก็คงอยากจะให้เด็กๆของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีในอนาคตใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะพูดถึงอนาคตในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันจะกลายเป็นยังไง ทุกคนคิดออกไหมคะ ว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าโลกของเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง หมอคิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะนึกไม่ออก เพราะเรารู้ว่าโลกในยุคสมัยปัจจุบันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งหมอชอบอ่านหนังสือของคุณสตีเวนฮอว์คิงนะคะ ซึ่งเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะของโลกนะคะ ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย ท่านพูดว่ามนุษย์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อีก หนึ่งร้อย ปีเท่านั้น เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่อาจจะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ ประชากรอาจจะล้นโลก ความร้อน โลกร้อน อย่างที่เรารู้นะคะ มีโรคติดต่อเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นทางรอดของมนุษย์เนี่ยคือการอพยพไปดาวอื่น ซึ่ง เอ ไอ จะครองโลก พอฟังแล้วน่าตกใจไหมคะ ซึ่งจริงๆเราคงอยากให้เด็กของเราเนี่ยอยู่ในโลกที่ดี และก็อยากให้อนาคตเขามีความสุขนะคะ แต่อย่างที่เรารู้ว่าปัจจุบันนี้มันมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม มีปัญหาเรื่องโรคระบาด ปัญหาเรื่องการขาดแคลนทรัพยากร แล้วก็ปัญหาอีกมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงดูให้เด็กเป็นเด็กที่เติบโต แล้วก็มีความสุขได้ในสังคมทุกรูปแบบนะคะ วันนี้หมอจะมาแชร์เคล็ดลับว่าเราจะเลี้ยงดูเด็กยังไง ให้เป็นเด็กที่มีความสุข แล้วก็สามารถพัฒนาได้ในทุกการเปลี่ยนแปลงค่ะ มีงานวิจัยมากมายที่ตอบคำถามว่าอะไรนะที่ทำให้เด็กเนี่ยเติบโตแล้วก็รับมือกับอุปสรรคในชีวิตได้ดีกว่านะคะ เราต้องการเด็กที่เจออุปสรรคล้มและก็ลุกได้เมื่อต้องเผชิญกับปัญหา ในภาษาอังกฤษเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าเป็นเด็กที่มี resilience นะคะ หรือมีพลังของความอึดสามารถเผชิญปัญหาได้ทุกสิ่งนะคะ ประเด็นก็คือเด็กที่มี resilience เนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง เงื่อนไขที่เราจะเลี้ยงเด็กให้เป็นเด็กที่สามารถเผชิญกับปัญหา ล้มแล้วก็ลุกได้เร็วนะคะ เงื่อนไขแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเด็กจะต้องมีสายสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างน้อยกับผู้ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะคำว่าสายสัมพันธ์ที่มั่นคงกับผู้ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ หมออยากจะขยายความว่าผู้ใหญ่คนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อหรือแม่นะคะ เป็นปู่ย่าตายาย หรือคนเลี้ยงดูในเด็กคนนั้นก็ได้นะคะ เด็กต้องการคนที่ตอบสนองเมื่อเขาต้องการในทุกๆ ครั้ง แม่ที่มีอยู่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดนะคะ ผู้เลี้ยงดูที่เด็กสร้างสายสัมพันธ์ที่มั่นคงนั่นแหละ คือคนที่จะเป็นแม่ที่มีอยู่จริงสำหรับเด็กคนนั้นนะคะ สายสัมพันธ์ที่มั่นคงเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยมีคุณค่า เมื่อตัวเด็กรู้สึกว่าตัวเด็กมีคุณค่าเขาก็จะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมานะคะ ปัจจัยนี้ค่ะจะทำให้เวลาเขาเจอกับอุปสรรคหรือปัญหาใดๆก็ตามนะคะ เขาจะกลับมามีความมั่นใจในตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองปัจจัยนี้จะหล่อหลอมให้เด็กเนี่ยมีทักษะการแก้ปัญหาและก็เอาตัวรอด ทักษะการแก้ปัญหาแล้วก็เอาตัวรอดเพื่อให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายเนี่ย ปัจจัยนี้เราเรียกว่า อี เอฟ นะคะ หรือว่า Executive Function นะคะ ในปัจจุบันมีงานวิจัยมากมายรองรับแล้วว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดเพียงอย่างเดียวนะคะ อี เอฟ นะคะ เป็นตัวกำหนด การประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าความฉลาดหรือ ไอ คิว ซะอีกนะคะ เด็กๆเนี่ยจะต้องมีโอกาสที่จะตัดสินใจแล้วก็ทำสิ่งที่อยากทำแล้วก็เรียนรู้แล้วก็สำเร็จหรือล้มเหลวจากความผิดพลาดของตัวเอง ด้วยสิ่งนี้จะทำให้เขาเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ครบวงจรนะคะ แล้วก็ เป็นเด็กที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าเขามีความผิดพลาดหรือล้มเหลวเนี่ยเขาจะรู้ว่าการล้มเหลวไม่ใช่เรื่องใหญ่ สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อันนี้คือเด็กที่มีทักษะล้มและลุกได้นะคะ หมอพูดถึง อี เอฟ หลายครั้งแล้วนะคะ อี เอฟ ย่อมาจาก Executive Function นะคะ เป็นทักษะชั้นสูงของสมองนะคะ ที่ ร่างกายเนี่ยควบคุมความรู้สึกความคิด แล้วก็กำหนดให้เกิดการกระทำที่ไปให้ถึงเป้าหมายนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า อี เอฟ เนี่ยเป็นปัจจัยที่กำหนดอนาคตที่ดีได้มากกว่าความฉลาดทางสติปัญญาหรือว่า ไอ คิว อย่างที่เราเข้าใจกันนะคะ อี เอฟ เนี่ยประกอบด้วย สาม ด้านหลักๆนะคะ หนึ่ง ก็คือความจำใช้งาน สอง ก็คือการรู้จักควบคุมตัวเอง สาม ก็คือรู้จักมีความคิดยืดหยุ่น สามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์นะคะ จริงๆแล้ว อี เอฟ ก็คือการดึงประสบการณ์เดิม มาประมวลผลร่วมกับข้อมูลในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เพื่อที่เราจะใช้ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำให้บรรลุเป้าหมาย เด็กๆที่เขามี อี เอฟ ดี หมายความว่าเขารู้จักยั้งคิด มีวิเคราะห์ มีเรื่องการตัดสินใจ รู้จักแก้ไขควบคุมอารมณ์ และก็ประเมินตัวเอง หมอขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเด็กที่มี อี เอฟ ดี จะต้องมีประสบการณ์เดิมที่ดีเสมอค่ะ ใน สี่ บทเรียนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าการอ่านออกเสียงให้เด็กฟัง เป็นวิธีการใส่ข้อมูลดีๆให้กับสมองเด็กที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดอย่างหนึ่ง หมอจะอธิบายว่าองค์ประกอบของ อี เอฟ สาม อย่างเนี่ยหนังสือภาพเนี่ยสามารถทำให้เกิด อี เอฟ ที่ดีได้ยังไงนะคะ ในการอ่านออกเสียงให้เด็กฟังเนี่ยเมื่อเด็กๆฟังเสียงแต่ละคำแต่ละคำที่คุณแม่อ่านมา การที่เด็กเอาหนึ่งคำก่อนหน้ามาเชื่อมโยงกับคำอีกคำหนึ่งที่แม่อ่านนะคะ เด็กจะต้องใช้ความจำใช้งานในการบรรจุคำเนี่ยมาเชื่อมต่อกันเป็นประโยค เมื่อสามารถเชื่อมต่อกันเป็นประโยค เขาต้องสามารถเอาประโยคนั้นๆไปตีความ ในขณะที่เด็กฟังนะคะ จะเกิดสมาธิ เด็กที่ได้ฟังนิทานก่อนนอน หรือว่าพ่อแม่อ่านให้ฟังบ่อยๆนะคะ เขาจะสามารถดึงสมาธิของตัวเองได้นานขึ้นนานขึ้น อันนี้คือหลักการสำคัญของ อี เอฟ ใช่ไหมคะ เพราะ อี เอฟ ต้องรู้จักควบคุมตัวเอง เด็กที่ได้ฟังเรื่องราวจากนิทานนะคะ จะรู้จักเอาเรื่องราวในนิทานเนี่ยมาสร้างเป็นจินตนาการ แล้วก็เก็บเอาไว้ในคลังสมองของตัวเอง สำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่เคยอ่านนิทานกับเด็กๆนะคะ เราก็จะมีประสบการณ์ร่วมกันว่าเด็กเนี่ยสามารถเอาเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ในนิทานเนี่ยมาเชื่อมโยงในชีวิตประจำวันของตัวเองได้ ดังนั้นแล้วก็จะเห็นได้เลยค่ะว่าการที่เราอ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยสมองเด็กสามารถเก็บข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลดีๆ แล้วก็สามารถดึงมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของการสร้าง อี เอฟ ค่ะ สิ่งที่หมอพูดไปเมื่อสักครู่นะคะ มีงานวิจัยรองรับนะคะ งานวิจัยบอกอะไรกับเราบ้าง การอ่านให้อะไรดีๆกับเด็กๆบ้างนะคะ งานวิจัยบอกกับเราว่าเด็กที่อ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในวิชาเรียนมากกว่านะคะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะเห็นผลไม่ชัดเจน เพราะว่าการที่เด็กได้ส่งไปโรงเรียนกวดวิชาหรือว่าได้รับการติววิชาเรียนเป็นประจำนะคะ ผลระยะสั้นเราอาจจะเห็นได้ชัดเจนกว่า แต่ในเด็กที่ได้รับการอ่าน ได้ฟังเรื่องจากคุณพ่อคุณแม่ อ่านให้ฟังที่บ้านอ่านให้ฟังอย่างสม่ำเสมอ ข้อมูลที่เด็กเก็บสะสมเอาไว้นะคะ จะทำให้เขามีความสนุกสนานกับการเรียนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น งานวิจัยบอกเราว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่มากกว่าหรือสูงกว่าเมื่อเรียนอยู่ชั้นประถมปลายเป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้เด็กที่ได้รับการอ่านให้ฟังอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีแนวโน้มที่จะพัฒนาความเข้าอกเข้าใจจากผู้อื่นมากกว่า ผู้ฟังลองนึกดูนะคะ เด็กที่เขาได้อ่านเรื่องราวของคนอื่นในนิทาน เขาก็จะเข้าใจความรู้สึก ความนึกคิดของตัวนิทาน เขาจะเอาตัวเองไปแทนที่ตัวละครเหล่านั้น เขาจะมีความรู้สึกร่วม นี่คือการพัฒนาของภาวะเข้าอกเข้าใจคนอื่น หรือที่เราเรียกว่า empathy นะคะ ซึ่งเป็นความ รู้สึกหรือว่าเป็นการพัฒนาความคิดที่สำคัญมากในยุคต่อไปนะคะ เพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยเด็กจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะคะ เด็กที่ได้รับการอ่านให้ฟังอย่างสม่ำเสมอ จะเปี่ยมไปด้วยจินตนาการ แล้วก็มีพลังสร้างสรรค์มากกว่านะคะ เขามีสุขภาพจิตที่ดีกว่า มีความสุขกว่า แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เชื่อมั่น และก็นับถือในตัวเองมากกว่า เห็นไหมคะ เพียงแค่การอ่านให้เด็กฟังเท่านั้น ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับเด็กคนนั้นๆได้ เพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ อีกงานวิจัยที่หมออยากจะหยิบยกมาเพื่อเป็นตัวอย่าง ว่าเด็กที่ผู้ใหญ่อ่านออกเสียงให้ฟังตั้งแต่เด็กๆ ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนมากกว่าได้อย่างไรนะคะ หมออยากจะเล่าเรื่องการสอบปีซ่า คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเรื่องระบบการศึกษา หรือว่าคุณครูก็น่าจะรู้จักการสอบปีซ่าอยู่แล้วนะคะ การสอบปีซ่าเนี่ยเป็นการสอบในระดับนานาชาตินะคะ จัดทำโดยประเทศที่อยู่ในกลุ่ม โอ อี ซี ดี แต่ประเทศของเรานะคะเป็นพันธมิตรกับ โอ อี ซี ดี เราก็เลยได้สอบปีซ่าด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่จัดสอบนะคะ จัดสอบขึ้นในปี สองพัน แล้วก็สอบทุกๆ สาม ปีนะคะ ทำไมหมอถึงต้องพูดถึงการสอบปีซ่า เพราะว่าการสอบปีซ่าเนี่ยเป็นการสอบในเด็กอายุ สิบห้า ปีนะคะ เราใช้การสอบ สาม วิชาในการประเมินผล ก็คือทักษะการอ่าน ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ และการคำนวณ ผลการสอบปีซ่าเนี่ยจะอิงความสามารถและก็ทักษะของเด็กที่เด็กเนี่ยจะเอาทักษะเนี้ยไปใช้ในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจากงานวิจัยในการสอบปีซ่าเราพบว่าผลการสอบปีซ่าสัมพันธ์อย่างสูง กับ จี ดี พี ของประเทศหรือว่าระดับของเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ดังนั้นนานาประเทศก็เลยยอมรับว่าผลสอบปีซ่าเนี่ยสามารถประเมินภาวะเศรษฐกิจได้จริงนะคะ แต่สิ่งที่หมอจะเล่าคือเรื่องของเด็กที่เราเรียกว่า resilient student ค่ะ resilient student เนี่ยหมอขอเรียกคำว่าเด็กช้างเผือกนะคะ ในทุกๆประเทศจะมีเด็กช้างเผือกอยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่ามีระดับของเด็กช้างเผือกสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในทุกๆปีของการสอบ เด็กช้างเผือกคืออะไร เด็กช้างเผือกก็คือเด็กกลุ่มที่อยู่ในฐานะทางเศรษฐกิจที่ยากจนนะคะ โรงเรียนไม่ได้เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนใหญ่โต แต่เด็กกลุ่มนี้สามารถทำคะแนนได้ในกลุ่มท็อปของประเทศนะคะ ก็เลยเป็นที่น่าสนใจว่า เอ๊ะ ทำไมเด็กกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้มีอะไรที่เอื้อ ไม่ได้มีปัจจัยเอื้อในการเรียนของเขาเนี่ยสามารถเรียนได้ดี เราก็เลยไปศึกษาในเด็กกลุ่มนี้ค่ะ หมอขอเปรียบเทียบนักเรียนกลุ่มช้างเผือกนะคะ กับกลุ่มที่มีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ เด็กที่มีความพร้อมในทุกๆด้านก็คือเด็กที่พ่อแม่ฐานะดี เรียนอยู่ในโรงเรียนที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียน หรือได้เรียนเพิ่มเติมเรียนพิเศษนะคะ นักเรียนกลุ่มนี้ทำคะแนนได้พอๆกับเด็กกลุ่มช้างเผือกนะคะ เราอาจจะเรียกเขาว่าเด็กกลุ่มยูนิคอร์นนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างเด็กกลุ่มช้างเผือกและก็กลุ่มยูนิคอร์นนะคะ เราจะพบว่าเด็กกลุ่มช้างเผือกเนี่ยมีความพึงพอใจในตัวเองอยู่ในระดับสูงนะคะ เด็กเนี่ยสามารถร่วมกิจกรรมของโรงเรียน แล้วก็คิดว่ากิจกรรมของโรงเรียนเนี่ยให้ประโยชน์กับเด็กๆได้ หากเราเปรียบเทียบปัจจัยด้านทัศนคติระหว่างเด็กกลุ่มยูนิคอร์นกับเด็กกลุ่มช้างเผือกนะคะ เราอาจจะพูดง่ายๆว่าทั้งกลุ่มยูนิคอร์นและเด็กกลุ่มช้างเผือกเนี่ยมีความพึงพอใจในตัวเองอยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ากลุ่มช้างเผือกเนี่ยเป็นเด็กที่ร่วมกิจกรรมโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนนะคะ ซึ่งหมออาจจะสรุปได้ว่าเด็กกลุ่มช้างเผือกคุณสมบัติที่เขามีคือเขาเป็นเด็กที่พึงพอใจในตัวเองสูงมากนะคะ เป็นเด็กที่มี growth mindset แล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เพราะว่าเด็กกลุ่มช้างเผือกเนี่ยมีการตอบแบบสอบถาม เขาบอกว่าสาเหตุไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่าการไปเรียนหรือการไปโรงเรียนเนี่ยมีความสุขหรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าการเรียนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เขาตอบคำถามนี้ว่าเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใส่ใจการเรียนของเขานะคะ ถ้าเราพูดกันง่ายๆก็คือเด็กกลุ่มช้างเผือกเนี่ยเป็นเด็กที่มีการเลี้ยงดูให้มี อี เอฟ ที่ดีค่ะ อี เอฟ ที่ดี ก็คือเกิดจากสายสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็การใส่ข้อมูลที่ดีๆให้ลูกตั้งแต่เล็กๆนะคะ ซึ่งการอ่านออกเสียงจะช่วยเสริมสร้าง แล้วก็ให้ข้อมูลดีๆให้เด็ก ทำให้เด็กคนนั้นเติบโตอย่างมี อี เอฟ ที่ดี การมี อี เอฟ ที่ดีก็คือเป็นการให้โอกาสให้เด็กๆมีอนาคตที่ดีกว่านะคะ มีคำถามว่า อี เอฟ สามารถประเมินออกมาเป็นตัวเลขได้ไหมนะคะ คำตอบก็คือสามารถประเมินได้แต่เราไม่สามารถบอกค่า อี เอฟ ออกมาเป็นตัวเลขได้นะคะ ไม่เหมือนกับความสามารถในยุคก่อนที่เราประเมินเด็กออกมาเป็นด้านๆ เช่น ไอ คิว ประเมินเรื่องความฉลาดด้านสติปัญญานะคะ เอ็ม คิว อี คิว ออกมาเป็นด้านๆ แต่ อี เอฟ เนี่ยเป็นการ ประเมินภาพรวมที่เด็กสามารถควบคุมตัวเอง แล้วก็ กำหนดเป้าหมาย แล้วก็กระทำสิ่งต่างๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนะคะ เป็นที่ยอมรับว่า อี เอฟ เนี่ยเป็นปัจจัยชี้วัดอนาคตที่ดีได้มากกว่า ไอ คิว เอ็ม คิว หรือ อี คิว ที่วัดแยก ประเมินเด็กเป็นด้านๆค่ะ ถ้าถามว่าในอดีตเด็กๆอยากโตขึ้นมาเป็นอะไร เด็กบางคนก็คงอยากจะเป็นทหาร ตำรวจ หมอ แต่ถ้าถามเด็กในยุคปัจจุบันนี้ก็จะตอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความสนใจและค่านิยมก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย สิ่งที่จะทำให้เด็กๆของเราสามารถใช้ชีวิตในอนาคตต่อไปได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ การสร้างทักษะเพื่อให้เด็กๆพร้อมรับในทุกๆการเปลี่ยนแปลงและการเริ่มต้นง่ายๆด้วยการอ่าน คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่าสามารถสร้างแรงผลักดันให้กับพวกเขาได้อย่างมากมายเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมท้ายบทเรียนของบทเรียนนี้นะคะ หมออยากจะชวนให้ผู้ฟังทุกท่านกลับไปคุยกับเด็กๆที่บ้านนะคะ ว่าเขามีเป้าหมายในระยะอันใกล้หรือเป้าหมายในอนาคตยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในบ้าน เช่น หนูอยากจะตื่นนอนตอนเช้าให้ได้ทุกวันแล้วก็ชวนพูดคุยในประเด็นนี้ แล้วก็ให้เด็กน้อยเนี่ยมาแต่งนิทาน หรือว่าอาจจะวาดรูป หรือเขียนสมุดบันทึกเล็กๆน้อยๆร่วมกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นการชวนให้ลูกเนี่ย คิดถึงคำว่าเป้าหมายนะคะ ซึ่งเป้าหมายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป้าหมายจะเป็นตัวกำหนดเส้นทางในการที่เราเนี่ยจะประสบความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งการทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนี้นะคะ นอกจากจะชวนให้เด็กๆพูดคุยในเรื่องของเป้าหมาย ฝึกให้เด็กตั้งเป้าหมาย เมื่อเวลาผ่านไปเราสามารถกลับมาคุยกับลูกได้ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ให้ชวนคุยในประเด็นที่ว่าหนูคิดว่าทำไมเราถึงล้มเหลว หรือว่าหนูคิดว่าทำไมเราถึงยังทำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการฝึกให้เด็กๆของเรารู้จักตั้งเป้าหมาย ทำตามแผนที่ได้วางไว้ แล้วก็ประเมินตัวเองนะคะ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นลูปแห่งการประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่หมอพูดไว้ใน Resilience นะคะ ว่าเด็กๆจะต้องมีประสบการณ์ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เรียนรู้จากผลแห่งการกระทำไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวนะคะ ก็สามารถเริ่มใหม่ได้เสมอค่ะ การอ่านเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่สำคัญ ที่ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์และจินตนาการให้กับเด็กๆ เด็กๆสามารถใช้ต่อยอดเพื่อเป็นทักษะสำคัญที่จะนำไปใช้เมื่อต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ หมออยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ การอ่านยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีที่สุดสำหรับตัวเด็กเอง เรามาร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสของพวกเขาไปด้วยกันนะคะ